หนูชอบพี่มากพี่หน้าคมหนูดูพี่ทุกช่องทางเลยวะ
แล้วพอถ่ายรูปมันผมว่าไอ้ผมถ่ายรูปไอ้ผมอะไรเสร็จตึ้ง
พวกไม่เนี่ยอะไร
ทีนี้ผมว่าพี่ครับเดี๋ยวพี่เจนขอถ่ายรูปด้วยครับ
อะไร
พอนั่งลงถ่ายเสร็จไอ้คนแกก็ถ่ายไอ้พี่อาร์มก็ถ่ายไอ้สามรูปได้เดี๋ยวเอาอีกเอาอีกเอาอีก
มันตื่นเต้นดิเยอะพอเราวันมาเจอแล้วที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปมันตื่นเต้นซึ่งเดี๋ยวไปถ่ายกับมวยนะกันไปมันนี่มาขอถ่าย
เรียกว่าเซลพี่จุกเราก็เมียจ้ะ
น่าวะ
พังวะเป็นว่าพูดเลยพูดนะ
ไปเลย
อย่าพูดเลย
เพชรเลย พังตึงหัวใจสีดำ
เนี่ย
แล้ว
พี่จุก
เดี๋ยว
ผมบอกว่าขาตัวพี่ก็เป็นให้คุยกับพี่นะบอกว่าแกมาต่อผมซึ่งผมว่าให้คุยกับพี่ว่า
ให้ลงสตอ ให้ลง story ไอ้นั่นกันให้ลง story อะไรวะ
แกมาต่อจากเมื่อจะต่อเบี้ยเลือก 8,000
โชกอะลง story ป่ะ
เลยพูดเลยนี่พูดพังว่ะสวัสดีครับสวัสดี500
มันผมบอกว่าผมไม่รู้ผมต้องคุยกับพี่เนก่อนผมว่า
อยู่ไหนตอนนี้อยู่สารคามครับ
เดี๋ยวผมบอกว่าคุยกับพี่เนก็ได้ครับผมบอกกันเดี๋ยวเราผมเร่งเดี๋ยวผมขอว่า
สวัสดีครับสวัสดีพี่ซอเฮงฮะ
เร่ง
FC เลยค่ะเอ้ยที่รัก
อยู่ไหน อ๋อโอเคครับนี่ผมซึ่งแหละ เก่าเนี่ย ครับ
ใช่
ไม่ปีนึงใจต่อราคาน้องสองคนเนี่ยซึ่งปีว่าให้คุยกับพี่เน ต่อจากเมื่อเนื้อ8,000นะที่ว่า ให้คุยปีนี้ว่าให้ปีนี้ได้ใครเอาหมื่นหนึ่งมาเดินนะแต่ให้ปีนี้ได้
เด้งไหมแผลเข็ดไหม
มัน เพชรปลอมมาอ่ะ
เด้ง เด้งชื่อ
น้องเป๊ก ขับพุ่มพี่ไป
พร้อมมั้ย
ไหมวะเออมัน
ไอ้
ไอ้ <laughs> โชคขอเดียว สวัสดีพี่เจนฮะ
ใครก็
พี่เจน
เจนนี่เจนนี่
แม่ยก เจนนี่ล่ะ จะกลับกรุงเทพ ใช่ครับกับคืนนี้ฮะ ตาแดงๆเขาเรียกนอนไม่หลับ ไม่ใช่นอนไม่หลับนอนน้อย สวัสดีมินิเบนซ์ครับ ตาแดงๆนอนน้อยไง ร้องเพลงเหรอร้องไม่ไหวแล้วนะ
ไปวันไหนถ้าไป
ไปต่อเช้าไหมเดี๋ยวยิน ไปวันที่4 ลบวันที่5
ถักหน้าไปตุน ถักหน้าไปตุนมั้ง แกปั๊มได้ไป
คือพี่เจมา
อยู่ PFC อยู่คนนะ
ไม่เกี่ยวประกันละ กัน
เราจะบ่ายโมงเสร็จ แกถึงจะโมงนี่
เป็น
ถึงจะโมงเสร็จรอใบเข็มนึงข้าวข้าวได้เลย
รถพีก็มี รถพีก็มี รถอะถ้าเวลาเค็มประกันนั้นข้าวเช้าเย็นก็แค่ ข้าวน้ำ
ไม่ครับแป๊บเดียวเพราะว่าเขามีอยู่แล้วอะไร ไปก็บอกเขาเลยว่าพี่ครับเปลี่ยนฝากระโปรงแล้วก็เปลี่ยนชุดหน้าตามประกันครับแค่นั้นนะ ก็
น้องอายมาไหมวันนี้
ไม่จะถึงวันจริงๆถึงวันกันได้แหละ
พี่เจน
เขาทอดน็อตซึ่งเขาใส่เขาเปลี่ยนแบบเดียวนี่กระจังหน้าเลย
ฟันขาหมอนะดูคือก็บินผมตอกคือกูดูเจ็บ
เมื่อดูดโจ ดูดคุย
ดูดคุยดูดตุย
ดูดตุยเมียมึงอ่ะ
อุ้ยใครมาดูอะ
สวัสดีพี่พิมพ์ด้วยครับ ถึงกับสำลัก วงพี่ฟุกชื่ออะไรครับชื่อแฟรี่แบนครับ
แฟรี่แบนครับ
ครับแป๊ก
แล้วพูดตรงคำอ่ะ
เรื่องเฟรลี่อะ
แล้วตัวเองทำไมบอกนั่นเรื่องถึงตรงคำอ่ะ
เนาะ
แฟรี่ใช่ไหม
แฟรี่ไม่ใช่
แฟรี่หรือเฟรลี่
เฟรน
เฟรน
เฟรนลี่
friendly
เฟรลี่เบนนะฮะ
แบน
เฟรลี่เบน
friendly ที่แปลว่าน่ารักใช่ไหม
เฟรลี่ก็แบบ
ครับ
เป็น
คือแบบคน friendly อ่ะ
กันเองอ่ะ
กันเองอ่ะมึง
มึงก็บอกไปสิแฟนลิลลี่ก็จบ
อุ้ย
เล่นเองนะ
เอาเล่นเองนะ
อ้าวเล่นเองนะ
มึงเล่นเองนะ
มึงกำลังจะเล่นแล้วไงกูก็ส่งให้ไง
มึงเล่นเองนะไอ้บุ๊ก
เขารู้ทันอ่ะ
โอ้นี่มันไรใครครับนี่มันไรใครได้อยากดูใคร เข้าใจไหม
ไปวันเดียวเลยนะ
ขืมเลยนะ
วันที่4ครับพรุ่งนี้ใช่ไหม
ไปตอนเช้าก็ได้
ขืมเลยนะไอ้ไปกลับกล้องดิ
ไม่ได้
เช้า วันที่5
อยู่กับใครอยู่กับแฟนครับ
พรุ่งนี้ยันเรียนเลยว่ายังไง
เนี่ยแฟน
พรุ่งนี้เข้าเอ็มไปเลยยัง
ไม่ผมต้อง
แฟนคู่กัน
เอาใบเข้ม
ผมรอใบเคมก่อนวันหนึ่ง
แฟนคู่กันเมื่อคืน
ผมไม่ได้เลย
เราไปเลย
ไม่เคมต่อเช้า
พรุ่งนี้มันแล้วพรุ่งนี้มันวันที่4นะ
งุ้ย
มันพอวันที่สี่ใช่ไหมพอช่วงบ่ายเสร็จว่าประกันนี้เสร็จเรื่องก็อีกวันนึงแล้ววันนี้
เราปกป้องกันให้กับ
แต่ว่า ผมต้องรออีกใบแล้วอีกใบอยู่สูงต้อง
ตามไปเป็นกล้องกันเอง
หน้าที่ ผมกำลังคิดอยู่ว่า
เอาใบเอ็นต้องมานี่
ส่งเฟซไปได้ไหมแล้วส่งเฟซไปก็คือเอกสารที่ว่าอยู่นู่นไม่ต้องก็คือเขาส่งเฟซเข้าบริษัทเลยต้องคุยกับเขาก่อน แต่ตอนนี้ถ้าผมได้ใบนี้เสร็จแล้วผมไปเคลมที่บ้านตอนนี้ผมบอกเขาไปแล้ว
ห้องแป๊บเดียวคุณเล่ปั้นแล้ว
ไปเปิดเกมที่นครศรี
มันจะมาเกินแล้วครับปะเนี่ย
กรุงเทพมันเร็วนะคน
แฟนลี่แล้วเนี่ย
ป๋านครหน้ากรุงเทพวันเดียวเลยแค่โทรไปอะว่าเข้าเกม
ผมต้องคุยก่อนนะ
หัวเราะจนขำเลยอ่ะ
ไปได้ไม่มีปัญหาไอ้เรื่องเกมมันผมยิบไปเกมมันผมไปเกมวันเดียวก็ได้แป๊บเดียวนี่
สวัสดีน้องไม้ครับ
ก็มันช่องใบไงเนาะ
มันต้องใบอีกใบอยู่ชุมพรอีกใบอยู่นี่ ใช่
อีกใบนึงก็รอเขาส่งมาเลย
คืนนี้นะครับ live
พอผมได้
ส่งมา
stream
ใบนี้
ประมาณวันสองวัน
นะครับ เบบี้บุ๊กนะครับ
วันหนึ่งถึง
ไม่ต้องแฟกแป๊บเดียวต้องแฟกเดี๋ยวก็ให้
เริ่มก้าวไปด้วยกันนะครับ
อ๋อแฟกมา
เขาส่งเข้าบริษัท
รอชมกันเลยนะครับผม
เลย
มันดีผมบอกว่าถ้าสมมติส่งได้ใช่ไหมเขาแฟกมาเลย
เริ่มไลฟ์ประมาณ6 โมงนะฮะ
อย่านั่งพิงได้
ผมเข้าบริษัท
มีหวานใจยัง
ยังครับ
ทีเดียวเลย
ยังครับยังไม่มีหวานใจ
ก็ได้เลย
มัน
ฮัลโหลพี่โบ๊ท ธุรกิจร้อยล้านเป็นไงบ้างพี่
นู่นไปเล่นกลางนู่นไป
ขายกัญชาอ่ะ
ธุรกิจเราไปถึงไหนแล้วตอนนี้
ติดต่อแกว่าติดต่อเด็กตีหม้อใช่ไหม
เออ แม่ฮะเรมโบกินี่ผมได้ยังครับ
อะไรนะ ต้มตีอยู่ใช่ไหม
ว่า
ประมาณเซ็ตปีไหนอ่ะ
ไปรอแล้ว อยู่ไหนตอนนี้อยู่ศาลากลางวัด
50 เมตรเหรอ
รถต่อดินตึ้มเละอยู่เนาะ
โอเค
แล้วรายกัญชาวะพื้นพี่แกว่าปลูกกัญชาใกล้
เดี๋ยวผู้ตอบผู้อาจารย์ไปถึงไหนนะพี่โตแล้วไหมรถ
เอารักกันยากกันนู่นตอนนี้พี่ให้เด็กไป
เอา
แจ้งงานที่เตรียมอยู่เนาะ
อ๋อโอเค
โอเค ทำงานดีทำงานดีแบบนี้เดี๋ยว
โอเคโอเค อย่าให้พันเสียนะเพราะว่าพันมันค่ายได้เพลง
ใช่เพราะว่าเด็กมันทำกูดังใหญ่เลยซึ่งทีนี้ปีว่ามันเป็นอบแป้งไว้เลยได้กันจ้า
ใช่ รายกัญชาของเราทั้งหมดไอ้กี่รายเลยนะพี่
ปีตอนนั้นปีไปวัดเลยแต่ตอนนี้แม่กูมันเคลียร์แล้วครับเป็นปั้นว่าร้ายน้องต้องทำปั้นได้
โอ้ปั่นว่าแล้ว
โอเคปีตาปีเบอร์โบนัสวันไหนปีมาเบอร์ที่ผมนะไม่ต้องเอาที่ไป
ช่วง
ได้
แล้วส่วนตอมมีคนไร้น้ำบ้างไหมพี่
น้องได้ อ๋อตอนนี้ตอมมี่น้องตอนนี้คุณกาเนี่ยปีว่าให้เด็กมาเก็บแต่ว่านี่ก็คือว่าปีเมาเป็นต้นไปเลยว่าไกลมาเมาก็คือปีนี้
อ๋อโอเคได้
ก็มีประมาณที่5,000ต้นได้เลยเนาะ
แล้วเอาลงค่ายในตลาดดีไหม
ปีว่าเก็บได้ ได้ตัวนี้ก็เครือข่ายก็ได้อยู่จำได้
อ๋อโอเคโอเค
ก็คือลูกค้าติดต่อดีเนาะ
แล้วกิจการแกว่าเราติดต่องานกลางคืนให้ไอ้ตีหม้อได้เป็นนี่ล่ะ ไปปั่นพื้นบ้างเลย
โมกะกามีครับน้องคือเด็กก็มาเรื่อยๆว่างนี้บอกว่า
โอเค
ปีโบกเรียกตั้งเรื่องโมเรื่องอะไรก็คือว่าปีก็กัดมาอย่างดีเลย
อื ม
มีเข้ามาไหมมั้งมา
มีครับน้องก็ไม่มี
เดี๋ยวตากาไหมเดี๋ยวก็เช็คกล้องก่อนน้องคนบอกไป
ได้น้องได้เด็กก็มาไม่ก็เรียกกันแต่ว่าแก้มดำแล้วกับปีเกี้ยว เน้นคุณภาพเน้นให้คือลูกค้าทุกใจไม่เอาแบบว่า คือว่า ช่วยน้องหนาวนะเย็นปีไม่เอา
เบอร์กล้องดีเดี๋ยวเบอร์ตัง
ไปงานต่อเบบี้แม่ใช่ครับ
เออ เรื่อง
โอเคนะฮะคนดูทุกคนรู้นะฮะ
ต่อเลย
สวัสดีพี่ไข่ดาวด้วยครับผม
แน่พี่โบ๊ทเร่งเหลืองวัคซีนยัง
มันก็คือว่าถ้าว่าเด็กมีการเดินคือว่าช่วยน้องหนาวนะเย็นไม่เอา
ไปเร่งเหลืองวัคซีนนี่วัคซีนนี่
เมื่อคืนใครทำน้องร้องใครทำถามใจเธอดู
โอเคครับ ตอนนี้อยู่สารคามไปมาที่ใกล้ๆก้อนก่อน
Happy birthday to you
กินโหลดตอนนี้เลย
แล้ว มันกำเนี่ยตา อันนี้มันอยู่ที่ไหนวะนี่ เนี่ยมันอยู่ที่ไหนวะนี่
ไหนวะเอ้ย
แต่ไหนว่าไม่ครับรถก็คือว่ามาไม่ได้
มันอยู่ที่ไหนวะมันผมไม่รู้รกหรือเลย
ไหนว่าพักแล้วอ่ะ
แพ็กชุดเมื่อคืนอยู่ไหน
มัน
<laughs> เก็บแล้วเมื่อคืนอะ
โอเคไม่ได้ฟอร์จูเนอร์เก้หลักขันตุ๊ด
งานนิชานี้เลยใช่ไหม สิ้น
มาถึงป่าไดเวอร์
มันเก้หรือซาเล็กเลย
ยังไม่รู้ที่ปีแล้วมันไหน
ฟอร์จูเนอร์เก้ไม่ได้ขันตุ๊ดเกิน
พอบินเลยนะเจ๊ รอชม live คืนนี้รอเลยฮะรอเลยนี่ครับผม
เอาตะกุตี้ไหนมา
มันแน่ครับบอกเลย
มา อยู่ไหนอยู่ร้านเลย อยู่ร้านเลย
มันปีมาเลยตัวกี่ได้หมดน้องไงเนี่ยตอนน้องตอนไหนน้องวะ
โอเคครบไม้ปั่นไร
ครบน้องตอนนี้เนี่ยปีตั้งไอ้เด็กปลูกเปิมแล้ว
อืมเพิ่ม
เก็บยศ
เบอร์ตังไหมถ้าเพิ่มยศ
ไม่ได้เผื่อไม่ดูเลยดิ
ไม่คนนี้คือว่าในตะตกมีอยู่ด้วยเนาะ
ยังพอใช่ไหมตังอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
อย่างพ่อ
โอเค
แต่ว่าจะเบิกกันไอ้รอบนี้ผมให้เบิกได้เกมเส้นสองเส้นนะ
ได้น้องได้
อ่าโอเคได้ครับ
อันนี้
บอกว่านี่ก็คือลูกน้องปีก็ กัดออกมั่งเพราะว่าก็มารับเมาเองไป
เออ โอเคโอเค
แต่ธุรกิจไปได้ด้วยใช่ไหมเหรอ
โอ้
เรากินแบบด้วยเนี่ยก็คือว่าปีดังมาดักที่5,000ต้นลาวมาปลุก
โอเค โอเค
อืมโอเคโอเคพี่เดี๋ยวผมโทรให้ไอ้นายพลซักกางเกงในก่อน
ได้น้องได้
โอเคครับ
เดี๋ยวไอ้สามียนคัดดอกก่อนเดี๋ยว
โอเคโอเค
มัน ถึงนู้นต่ำจอดรถไอ้นู้นไปจอดรถตีจอดรถโกเจ้ไว้กันตีต่ำไป
ได้ไหมบ้านตูใคร
มาแล้วมีที่จอดเฮลิคอปเตอร์อะไรยังตามที่จอดเฮลิคอปเตอร์ยัง
มันดีว่าไปจอดบนยอดตม
โอเคจอดทอม
<laughs>
ร้อยจริงก่อนป้าดิ
number one
มันดีว่าไปจอดนะครับยอดตมในข้างบน
พี่เป๊กอยู่กับครูเบียร์ไหมคะ
โอเค โอเคพี่ตาบันปือบอกกันนะเดี๋ยววัคซีนนะ
เอ่อ ครูเบียร์อยู่ไหนฮะตอนนี้ครูเบียร์
ปียุคเก๋น้องไปเที่ยว
ไม่อยู่นะครับ
เจีย เจีย
เก๋ที่ผมตาตั้งไว้
เจีย
นี่อยู่เก๋ปีนี่เก๋ปีชุม
ไหนดิ กลับกองเลยดิ
น้องเล็กไหม
กลับกองเลยดิ
เด็กเห็นว่าในตัวดำเธอยืนมีผมอยู่นะ
ไหนวะ
มันยืนอยู่ยันฟ้ามีผมอยู่ตรงยืนมาเลยมาที่รถกันก้าว รถจะกุ๊กปี้กันก้าวอยู่ไกลมันมืด
อ๋อไหนแล้ว
อ๋ออะไรล่ะ เรื่องใบมาแล้ว
อะไรแล้วเลยจ้ะ
อืม
โอ้นี่บอกได้ว่าตรงนี้ยัดนะ
ป้า
อ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้คนเล่เต็มเม็ดดิ
เออ ก็เลย ตั้งเต้าอาทิตย์โตเต้าอาตมที่โตปีมานะ
<laughs> มึงไม่อ่านเป็นกูไปเข้าใจ
โอเคพี่ตาเหลือวัคซีนบีบอกกันนะปัดเรือ
กูไม่ยินไหม
เดี๋ยวตอนนี้น้องไปคนแค่นั้นน้องที่พัด
เดี๋ยวดิ
ปักก่อนปักก่อน โอเคพี่แค่นี้ครับ
โอเคครับกับข้าวมาแล้ว <coughs> ลุงไล่ก่อนนะครับกินทานข้าวก่อนนะครับ
ไหนกับข้าว